สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel ค่ะ กับบรรยากาศ นี่ จะมาเก็บเห็ดค่ะมื้อนี้ มาแต่เช้าแน่เด้อค่ะ ประมาณตี 5 ครึ่ง แต่ก็แจ้งแล้วล่ะค่ะ ว่าสิหมานบ่หมานก็ไปลุ้นนำสาวหม่องเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องสิให้พี่น้องเบิ่งทางถนน ทางมาเก็บเห็ดทางยากๆ ค่ะ สาวหม่องเอารถจอดไว้อยู่ปากทางพุ้นนะค่ะ แล้วค่อยย่างมาเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่งทางเด้อค่ะ พุ้นนะพี่น้อง ทางมาป่าหาเห็ด ก็เลยย่างมาค่ะ นี่ป่าอยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่ แต่ว่าทางลงบ่ทันได้มีค่ะ เพราะว่าเพิ่นขุดคลองอ้อม พิกัดกับป่าเก่าละค่ะ บอกบ่ได้เด้อค่ะ เป็นป่ากันของชุมชนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ไว้หาอยู่หากิน สาวหม่องก็มาเก็บ เพราะว่าเป็นคนพื้นที่แถวนี้ค่ะ ป่าละแวกไกลๆ แถวบ้านละค่ะ บรรยากาศก็ฝนตกจืนค่ะ แต่บ่พอมีน้ำดอกพี่น้อง แบบตกพอดินซุ่มๆ จืนๆ ดีๆ นะคะ แต่ว่าตกให้มีน้ำแช่ข้าวได้สามข้าวบ่มีเลย ทางอื่นเพิ่นตกจนท่วม แบ่งมาทางนี้แน่ซั่นดอก แต่ว่าบ่เอาแบบน้ำท่วมข้าวแบบนั้นเด้อค่ะ เอาท่วมพอดีๆ พอได้สามข้าวนะพี่น้อง โอ้ย ทางมื่น มื่นค่ะ มาได้แต่รถพ่วงเด้อค่ะ รถมอเตอร์ไซค์อันก็มาได้อยู่ แต่ว่าบืน บืนโซตายมาเลยค่ะ แถวนี้ก็มีแต่ป่าอ้อยค่ะ เป็นป่าอ้อยป่ายาง ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่ในป่าเด้อค่ะ ไปลุ้นนำสาวหม่องว่าหมานบ่หมาน มื้อนี้ก็เป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ ไปพี่น้องไปรับชมกันเลยค่ะ นี่พี่น้องเข้าป่ามาแล้วก็เห็นเลยค่ะ เข้าป่าปุ๊บเห็นปั๊บเลยค่ะ ช่วงนี้สิเป็นเห็ดดำเด้อค่ะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านกะดอกบ่ทันได้ใหญ่ดอกพี่น้อง เป็นเห็ดถ่านน้อยเด้อค่ะ นี่ อุ้ย หลุดมา เก็บเอาเลยละค่ะ เก็บเอาโลดพี่น้อง ฝนก็ ฮอยฝนตกเด้อค่ะ ก็เปียกแน่ เดี๋ยวค่อยตัดขาทีหลังเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดตีนเห็ดทีหลัง ทั้งที่กะแม่นค่ะ นี่ค่ะ คันเกิด เกิดเป็นหมู่ใหญ่เติบอยู่เด้อ ถ้าเพิ่นบ่เคลียร์ออกก่อน นี่ค่ะ แต่เช้าหลายกล้องก็บ่อยากโฟกัสดอกพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อค่ะ ช่วงเช้าๆ กล้องบ่ค่อยชัดปานใด เห็นอีกแล้วค่ะพี่น้อง อยู่ในอุ้ม อยู่ในพุ่ม สี่ห้าดอกค่ะ อึบอึบ โอ้ย หนามเด้อค่ะ เห็ดแปงเด้อค่ะ อุ้มหนาม ค่อยๆ เอาก่อน อึบ หญ้าแฝกกะบาดมือคือกันเด้อค่ะ เดี๋ยวพี่น้องเก็บไว้ก่อนค่ะ อยู่ใต้อุ้มหนาม ฮอยผู้เพิ่นเคลียร์ตัวค่ะ ถ้าเคลียร์ก็เห็น ถ้าบ่เคลียร์ก็บ่เห็นเด้อค่ะ เพราะว่าใบไม้ปีนี้มันหนา นี่ค่ะ ดอกหนึ่งเห็ดก่อค่ะ เดี๋ยวของกินเอาก่อนพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดก่อแดงค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ฮอยเพิ่นเคลียร์ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ แต่มื้อวานนี่ค่ะ เพิ่นก็เคลียร์ มื้อวานนี้สาวหม่องก็เคลียร์แบบนี้แล้วพี่น้อง ก็เห็นเรื่อยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะอยู่ใต้ใบไม้ค่ะ นี่ค่ะ อีกยุ้มหนึ่ง นี่ เห็ดดอกเห็ดกอ โอ้ย เห็ดกอยังงามเลยค่ะ นี่ ชื่อผู้ เห็ดกอเริ่มบานแล้วค่ะ นี่ เป็นใบไม้ตูนๆ ขึ้นค่ะ นี่แม่นอีหลี โอ้ ถ้าใบไม้ตูนๆ นะ ส่วนมากนี่แม่นเด้อค่ะ แต่ป่าเห็ดกอ นี่ค่ะ อยู่ใต้อุ้มไม้ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดกอถ้าได้เกิดแล้วเกิดเป็นหมู่เด้อค่ะพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ ออกเป็นหมู่เลยค่ะ โอ้ เป็นหมู่เลย เป็นยุ่ม เป็นยุ่มเลยค่ะ เบิ่ง เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่กะต่าก่อนเด้อค่ะ นี่ มาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ อันนี้ก็แม่นค่ะ นี่ ถ้าใบไม้ตูนๆ ขึ้นส่วนมากนี่แม่นเลยเด้อค่ะ จะเห็นแดงๆ หน้อยนึง นี่ค่ะ อยู่ ลักษณะจะอยู่กันแบบนี้เด้อค่ะ เห็ดกอพี่น้อง ช่วงนี้จะออกเห็ดกอแดงเด้อค่ะ นี่ เก็บภาพหน้อยนึงค่ะ ลุยบัดนี้ ขาขาวขาอวบ เป็นตากิน พุ้นนะพี่น้องเบิ่ง นะ ได้หมู่หนึ่งได้หลายเติบเด้อค่ะ เห็นบ่ สาวหม่องได้หมู่หนึ่งนะ ว่าไดบ่แม่นน้อยๆ เด้อค่ะ หลายเติบเด้อพี่น้องเบิ่ง คราวเดียวนี่แดงเต็มตาแล้วค่ะ มาเก็บกับน้องแล้วค่ะ นี่ น้องก็ได้เก็บ เคลียร์ พากันเคลียร์วนนี่ละอันน่ะ น่ะ เก็บเอา นี่ นี่ เห็ดกออะ กำลังงาม กะโฮมกอ เคลียร์ดีๆ เด้อ มดลิ้นเด้น่ะ
ลิ้นกัด
เออ มดลิ้นกัด ปวดเด้อ พี่น้อง เข้าป่าก็ใส่ถุงมือแน่นหนา แต่ว่าปวดคราวเดียว อันตรายเลยค่ะ มดลิ้น โอ้ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ คันเฮามาแต่เช้าแน่ เฮาก็ได้เห็ดดีแน่ค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแดงค่ะ อันนี้บ่แม่นเห็ดกอเด้อค่ะ เก็บเลย โอ้ งาม งาม
ค่ะ
กำลังเป็นจีขึ้นมาก็มีค่ะ เห็ดกอค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหน้าแดงอีกดอกหนึ่ง นี่เห็ดกออีกค่ะพี่น้อง อยู่ใต้ดินพุ้นนะคะ เพิ่นกำลังออกใหม่ โอ้ย เดี๋ยวต้องเอามีดจิ้มก่อนเด้อค่ะพุ้นนะ นี่เดี๋ยวต้องหามีดจิ้มค่ะ เพราะว่าฮากไม้เพิ่นกันแน่นนำค่ะ เพิ่นออกกับฮากไม้ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดกอแดง มดลิ้นพี่น้อง ทั้งพี้ค่ะ เพิ่นนั่น พุ้นนะ อยู่ใต้ดินพุ้นนะคะ แตกขี้ดินเพิงขึ้นมาเลยค่ะ โอ้ แมงบงกือ โอ้ เพิ่นขึ้นบ่ได้ค่ะ เพิ่นคาฮากไม้ โอ้ สามดอกพุ้นนะคะ แต่ว่าดอกแตกค่ะ นี่ค่ะ กำลังแตกขี้ดินขึ้นมาค่ะ โผล่พ้นดิน นี่ค่ะ เอ้ย นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง นี่กำลังโผล่ขี้ดินขึ้นมาก็มีค่ะ คนก็หลายอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ เห็ดปวกดอกเดียวค่ะ นี่ค่ะ เห็ดปวก นี่ค่ะ โอ้ หลุดมือค่ะ เห็ดกอค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ นี่ค่ะ สองดอกค่ะ เห็ดปวกดอกเดียวค่ะ อึ๊บ งัดขึ้นมาเลยค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ อีกสองดอก อึบ โอ้ ได้ดอกงามค่ะ เห็นอยู่ยุ้มหนึ่งค่ะ เห็ดหน้าแดง เห็ดแดงค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง เห็ดแปงค่ะ โอ้ เห็ดแปงค่ะ กับจุ่มน้อยจุ่มหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ จุ่มหนึ่ง โอ้ย นี่ค่ะ จุ่มหนึ่ง นี่ค่ะ คันได้ออกแล้วก็ออกเป็นยุ่มเป็นยุ่มเด้อค่ะ โอ้ เห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง โอ้ เห็ดเมาค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกงามๆ เลยค่ะ โอ้ สองดอกค่ะ ดอกน้อยนำ นี่ค่ะ ถ้าใบไม้ตุ่นๆ นี่แม่นเลยเด้อพี่น้องนี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ต้องนั่งส่องเอาตัวค่ะ คันบ่นั่งส่องเอาก็บ่เห็น นี่แม่นอีหลีค่ะ ใบไม้ตุ่นๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เขี่ยเห็ดกระเจิงเลยค่ะ เอาอยู่ดอกพี่น้อง ใบไม้มันหลายค่ะ ถ้าบ่เขี่ยก็บ่เห็นเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ออกเป็นแปลนค่ะ นี่ค่ะ เห็ดก่อค่ะ โอ้ อยู่ใต้ฮ่มไม้พุ้นนะคะ เดมือไปเอากัน นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง สองดอก สามดอกนะคะ โอ้ สี่ดอกพุ้นนะคะ โอ้ย ยุงก็หลายค่ะ นี่ อยู่ข้างป่าพี่น้อง ออกข้างป่าเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ดอกหนึ่งพรวดมาแล้วค่ะ โอ้ย เขี่ยกระเด็นกระดอนค่ะ แนมบ่เห็นพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ใบไม้ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง สองดอก สีบ่ค่อยแดงปานใดค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ฮ่มเด้อพี่น้อง เห็ดก่อ เพิ่นอยู่ฮ่มก็สีบ่แดงปานใด โอ้ เอาบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง ปล่อยให้เพิ่นเป็นเสียซะค่ะ โอ้ อันนี้ก็เอาบ่ได้ ดอกเพิ่นอยากสิโรยแล้วค่ะ เบิ่งดอกนี้เบิ่ง ได้อยู่ค่ะ ดอกน้อยๆ ค่ะ เห็ดก่อน้อย นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง แมงบงกือ ตกใจเบิด เกิดอยู่ในหลุมค่ะ นี่ เกิดอยู่ในหลุม เห็ดก่อค่ะ พุ้นนะ ดอกบ่ค่อยเป็นสีแดงปานใดดอกค่ะ อัปเดตกะต่าก็ได้ครึ่งต่าแล้วเด้อพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะ พุ้นนะ เห็ดถ่านค่ะ อยู่ใต้อุ้มหนามพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ หนาม หนามมันเกาะติดเด้อค่ะนี่ เห็ดแดงอีกค่ะ อันนี้บ่แม่นเห็ดก่อแดงเด้อค่ะ เห็ดแดงซื่อๆ พี่น้อง เห็ดดินค่ะ นี่ป่าตอนนี้ก็สวยแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าฟ้าครึ้มอยู่พี่น้อง ฟ้าครึ้มฟ้ามืดค่ะ แต่ว่าฝนบ่ได้รินได้ตกดอกเด้อค่ะ จักว่าไปตกทางใดละ ป่าก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องกะพอได้แกงอยู่ค่ะพี่น้อง ก็สิหาออกไปบ้านแล้วล่ะค่ะ นี่ เห็ดกอก็ได้งามเติบอยู่ค่ะ อาจสิบ่ได้เต็มตา เพราะว่าสาวหม่องเอากะต่าใหญ่มาเนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้เห็ดปวกสองสามดอก ก็พอได้อยู่ได้กินค่ะ นี่ เห็ดกอก็มีแต่ดอกงามๆอยู่ค่ะ เป็นเห็ดกอแนวหน่อยเด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็ดกอดอกงามเติบอยู่ค่ะ นี่ได้ประมาณส่ำนี้แล้วพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ นี่ เห็ดดอกงามๆเลย เอาละเนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องกะฝากพี่น้องไว้นำเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ